ชนครับของเลาฟั้ง บัณฑิตเทอดสกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะครับในฐานะที่เป็นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างกฎหมายและเป็นผู้เสนอร่างกฎหมายฉบับนี้ในนามของพรรคประชาชนนะครับ วันนี้นะครับมีเรื่องพิจารณาในสภา เกี่ยวกับตัวพรบคุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ในวาระหลักก็คือการคุ้มครองการประกาศเขตพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์นะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้เองนะครับสภานะครับได้มีมติโหวตคว่ำร่างฉบับของกรรมาธิการนะครับซึ่งเป็นร่างที่ภาคประชาชนช่วยกันระดมความคิดเห็นมานะครับ หลังจากมีการโหวตคว่ำไปแล้วนะครับทางภาคประชาชนก็รู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็เลยถือโอกาสนี้มา แถลงเหตุผลและก็แสดงจุดยืนต่อรัฐบาลในการเดินหน้าร่างกฎหมายฉบับนี้ต่อไปนะครับขอเชิญผู้แทนของภาคประชาชน
เรียนสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับผมศักดาแสนมีเป็นตัวแทนของภาคประชาชน ในสัดส่วนของ สภาชนเผ่าพื้นเมืองประเทศไทยซึ่งเป็นผู้ริเริ่มเสนอกฎหมาย ร่างพระราชบัญญัติสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยด้วยซึ่งเป็นหนึ่งใน5ร่างนะครับในวันนี้ก็เป็นช่วงโค้งที่สำคัญนะครับในการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งจะเห็นว่า สำหรับร่างของเรานั้น จากการพิจารณาวันนี้เนี่ยเรื่องพื้นที่คุ้มครองซึ่งมันสะท้อนถึงการไม่ยอมรับในเรื่องของ ตัวแทนของที่เราเข้ามานำเสนอฐานะที่เป็นกรรมาธิการได้เข้าไปมีส่วนร่วม เพราะว่าความเห็นของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรส่วนใหญ่แล้วไม่เห็นด้วยกับกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ที่มานำเสนอในร่างฉบับนี้ในว่าด้วยเรื่องพื้นที่คุ้มครอง ซึ่งมันสะท้อนถึงเจตนารมณ์ที่ไม่ได้โอบรับเรื่องของเจตนารมณ์ของภาคประชาชนโดยเฉพาะในร่างของ สภาชนร่างพระราชบัญญัติสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยเรามีหลักการสำคัญอยู่2ประการที่ ในกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้ โหวตรับในหลักการนี้ประเด็นที่1คือนิยามของชนเผ่าพื้นเมืองซึ่งข้อเท็จจริงคือเรามีตัวตนมี ความเป็นชนเผ่าพื้นเมืองอยู่ในประเทศไทยมาอยู่ยาวนานแล้วก็เป็นผู้ที่เสนอกฎหมายเจตนารมณ์อยากให้กฎหมายนี้เนี่ยยอมรับการมีตัวตนแล้วก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของในกระบวนการคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองก็ไม่ถูก รองรับอยู่ในนิยามนะครับก็ในประเด็นเรื่องของกลไกของภาคประชาชนในเรื่องของสภาชนเผ่าพื้นเมืองของเราเองนะครับอยากให้กฎหมายรับรองเป็นทางการที่จะทำให้การขับเคลื่อนของกลไกสภาสามารถดำเนินการได้ก็ รับเข้ามาแบบไม่สมบูรณ์แบบนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอยู่ในร่างพระราชบัญญัตินี้แล้วก็มาตอกย้ำกับประเด็นที่สำคัญคือเรื่องของพื้นที่คุ้มครองก็ถือว่าเป็นส่วนที่มีความสำคัญกับวิถีของเรานะครับ งั้นการมานำเสนอครั้งนี้นะครับก็คงจะเป็นการแสดงจุดยืนที่ยังไม่เห็นด้วยกับทางสภาผู้แทนราษฎรที่มีการพิจารณา ไม่รับหลักการในหลายประการที่เราเสนอมาเมื่อกี้นี้ครับขอบคุณครับ
สื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน ผมในนาม ผู้เข้าชื่อเสนอกฎหมายพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง นายสุริยันทองเหลืองเอี่ยม เบื้องต้นขอประณาม การลงมติ ไม่รับหลักการเสียงข้างมาก ของกรรมาธิการในการพิจารณามาตรา 27 ว่าด้วยพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งในหลักเกณฑ์ของการ ดำเนินการในพื้นที่คุ้มครอง ที่ภาคประชาชนร่วมกับ สภาผู้แทนราษฎร พรรคการเมือง หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กฤษฎีกา ว่าในกระบวนการดำเนินการเริ่มต้นจากการเห็นพ้องต้องกันของชุมชนจัดทำแผน จัดทำข้อมูลจัดทำข้อตกลงทำ MOU กับหน่วยงานแล้วให้คณะกรรมการพิจารณาแล้วมาประกาศแล้วให้มีกรรมการไปบริหาร โดยทั้งนี้ไม่นำเอาหลักเกณฑ์ ของกฎหมายซึ่งเป็นอุปสรรคปัญหาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายสงวนคุ้มครองสัตว์ป่า กฎหมายอุทยานกฎหมายป่าไม้มาดำเนินการ เนื่องจากว่าบทเรียนของภาคประชาชนที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นป่าชุมชนไม่ว่าจะเป็นกฎหมายต่างๆแม้แต่กตช.ไม่ได้ส่งเสริมสิทธิชุมชนไม่ได้ส่งเสริมการจัดการทรัพยากรในหลักของวิถีชาติพันธุ์ ไม่มีคำว่าไร่หมุนเวียนอยู่ในกฎหมายเหล่านั้นเลย ไม่มีคำว่าสิทธิชุมชนอยู่ในกฎหมายทุกประเภทที่ผมกล่าวมา เพราะฉะนั้นการที่พวกเราในนามภาคประชาชนซึ่งร่วมกันพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ได้ ดำเนินการมาตลอด1 ปีนับจากที่มีมติครม.เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ให้ผลักดันร่างกฎหมายของครม.เข้าสู่การพิจารณาสภาและเราแถลงหลักการเหตุผลเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว เราพิจารณาร่วมกัน 41 ครั้ง ในการพิจารณาทุกครั้งก็มีการพิจารณามีการปรับมีการ ดูมีการยืดหยุ่นไม่ใช่ถอยนะครับแต่เราให้กฎหมายมันเดินได้ หลักกฎหมายสำคัญอยู่ที่มาตรา 3 มาตรา 3 บอกว่าชาติพันธุ์หมายถึงกลุ่มคนที่อาศัยอยู่เป็นกลุ่มเดียวหรือหลายกลุ่มซึ่งมีถิ่นฐานในประเทศไทยและมีประวัติศาสตร์อัตลักษณ์ และการสั่งสมทางวัฒนธรรมภาษาวิถีชีวิตภูมิปัญญาและความเชื่อตามหลักจารีตประเพณีร่วมกันทั้งนี้ให้หมายรวมถึงชนเผ่าพื้นเมืองด้วยเขาก็ตัดออกครับ นั่นครั้งที่หนึ่งที่พรรคการเมืองที่ลงสสในนามพรรคการเมืองที่เห็น เสียงข้างมากวันนี้268 คนตัดไปแล้ว แล้วพื้นวรรคสองบอกว่าพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์หมายถึงดำรงชีวิต ดำรงวิถีชีวิตบนฐานภูมิปัญญา และวัฒนธรรมโดยมีการจัดการ อนุรักษ์และใช้ประโยชน์ในทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลเป็นธรรมและยั่งยืน ประกอบด้วยพื้นที่อยู่อาศัยที่ทำกินพื้นที่ทางวัฒนธรรมและพื้นที่ทางจิตวิญญาณของกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งพอไปใส่คำว่าทั้งนี้ตามกฎหมายที่มีอยู่ทั้งนี้ตามกฎหมายที่บัญญัติไว้ ไม่สามารถประกาศพื้นที่คุ้มครองได้แม้แต่พื้นที่เดียวครับพี่น้อง เพราะเราจำเป็นที่มาแถลงต่อพี่น้องสื่อมวลชนว่าในนามกรรมาธิการ ภาคประชาชนซึ่งประกอบด้วย สภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย ผู้เข้าชื่อเสนอกฎหมายในนามกระบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมขอคว่ำร่างครับ พระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ฉบับที่เราพิจารณาทั้งร่างครับ เราวิงวอนไปยังพรรค ประชาชนซึ่งตอนนี้เป็นพรรคเดียวที่มีมติ เห็นด้วยกับการเสียงข้างมาก และถ้าร่างกฎหมายฉบับนี้ประกาศใช้ก็มีลักษณะพิกลพิการ ภาคประชาชนก็จะถูกรังแกเพิ่มเติมฝ่ายรัฐก็จะมีอำนาจเพิ่มขึ้น หน่วยงานก็จะอ้างความชอบธรรมในการกระทำย่ำยีและก็ยึดที่ชาวบ้านในเงื่อนไขของโครงการต่างๆได้อย่างชอบธรรมตามกฎหมายแบบนี้ หน้าที่ของเราคือว่าขอให้สภาที่ยังพอมีจิตวิญญาณเป็นผู้แทนประชาชนเนี่ยคว่ำร่าง พระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความพิกลพิการนี้นะครับเสียตั้งแต่วาระที่3ที่จะมีการพิจารณากัน และจะให้ทางตัวแทนของพี่น้องภาคประชาชนและกรรมาธิการได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าอุปสรรคปัญหาณขณะนี้กฎหมายยังไม่ผ่านเนี่ยพี่น้องถูกจับแล้วพี่น้องถูกกระทำแล้วแล้วก็ไม่มีแนวโน้มว่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่เรียกร้องสิทธิ์จะเข้าถึงสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 70แม้แต่ประการใดอย่าง ที่เราต้องการอย่างทั้งสิ้นนะครับขอเชิญท่านต่อไปเลยครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับพัชระชุ่มชำนาญครับกรรมาธิการสัดส่วนภาคประชาชนนะครับผู้ริเริ่มเข้าชื่อเสนอกฎหมายนะครับ ก็ผมยืนยันว่าหากกฎหมายเดินหน้าผ่านไปแบบนี้ในชั้นสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ชื่อกฎหมายคือกฎหมายคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ เราไม่สามารถเรียกกฎหมายฉบับนี้ว่าเป็นกฎหมายส่งเสริมได้ครับหากเราไม่คุ้มครองหัวใจของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งคือดินแดนและที่ดินที่พวกเขาอยู่ครับ ไม่มีวัฒนธรรมใดที่จะได้รับการส่งเสริมครับ ไม่มีมรดกทางวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นอยู่บนอากาศบนท้องฟ้าครับ มันล้วนเกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินและบ้านและที่ทำกินที่บรรพบุรุษของเขาก่อสร้างแผ้วถางและส่งต่อให้เป็นมรดกของพี่น้องจนถึงปัจจุบัน แต่ว่าที่ผ่านมาครับพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ต้องเผชิญปัญหาหลายทศวรรษ ภายใต้นโยบายและแนวปฏิบัติในการอนุรักษ์พื้นที่ป่าไม่ว่าจะเป็นการประกาศอุทยานแห่งชาติการไล่รื้อเผาบ้านจับกุมดำเนินคดีหรือแม้กระทั่งอุ้มฆ่าพี่น้องเรา โครงการเหมืองโครงการเขื่อน
ผมสุพินิจเกตมณีเป็น รองประธานกรรมาธิการคนที่หนึ่งในคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ แล้วก็เป็นสัดส่วนภาคประชาชนนะครับจากสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย สิ่งที่ผมผิดหวังจากสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ ก็คือว่าสสหลายท่านเนี่ยจะพูดถึงการบังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่ แต่ไม่มีสักคนที่พูดถึงจริยธรรมของกฎหมาย นะครับเรามีปัญหาตั้งแต่พระราชบัญญัติป่าไม้ 2484 พระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ 2504 พระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ 2507 ใครที่เรียนกฎหมายก็จะรู้ว่าการบัญญัติกฎหมายที่ดีนั้นต้องคำนึงถึง ศีลธรรมอันดีจารีตประเพณีของสังคมมันอยู่ในมาตรา 70 ของรัฐธรรมนูญเรานี้เอง นะครับแต่ว่ากฎหมายเหล่านี้ไม่มีคำว่าชุมชนอยู่เลย นะครับในเวลานั้น จนกระทั่งมาถึง 2562 ใส่คำว่าชุมชนเข้าไปเสมือนหนึ่งว่าชุมชนเพิ่งเข้าไปอยู่ในป่าเหล่านั้น ซึ่งในแท้ที่จริงแล้วหลายท่านก็ทราบว่า มีชุมชนจำนวนมากนะครับอยู่มาเป็นหลายร้อยปี ยกตัวอย่างเช่นที่เป็นกรณีดังก็คือนะครับป่าแก่งกระจานที่มีชุมชนอยู่กันมาเก่าแก่หลายร้อยปีจนเรานับเวลาไม่ได้ นะครับปู่คออี้ที่เสียชีวิตเมื่ออายุ 106 ปี นะครับก็เป็นคนที่เกิดใน ใจแผ่นดินนะครับ แล้วก็ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานประกาศใช้เมื่อปี 2524 แต่บังคับเอาข่มขืนเอาคนเหล่านี้อพยพลงมาอยู่ที่บ้านบางกลอยนะครับชีวิตปัจจุบันนี้เดือดร้อนมากนะครับนี่คือผลของกฎหมายที่ผิดจริยธรรมประการที่หนึ่ง จริยธรรมประการที่สองก็คือว่าโดยหลักสากลแล้วกฎหมายเมื่อประกาศณวันนั้นจะต้องใช้บังคับไปข้างหน้า แต่เราเอากฎหมายนี้มาใช้กับคนที่อยู่มาก่อนกฎหมาย มาตลอดเวลานะครับเป็นเวลาหลายสิบปี เป็นเรื่องที่เราถึงพยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้พี่น้องเราได้อยู่นะครับอย่างสงบสุขตามนัยยะของมาตรา 70 ของรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งก็ถูกสสส่วนใหญ่นะครับได้ลงไปแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นที่ผมแปลกใจมากก็คือว่าสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ไม่ได้สนใจกฎหมายระหว่างประเทศ ที่ประเทศไทยได้ไปลงนามนะครับผูกพันเป็นภาคีอนุสัญญาว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพเมื่อปี 7 ในอนุสัญญาฉบับนี้มีมาตรา 8 วงเล็บ J มาตรา 10 วงเล็บ C ที่ส่งเสริมการใช้ภูมิปัญญาชนเผ่าพื้นเมืองและภูมิปัญญา ชุมชนท้องถิ่น ในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติต้องเน้นนะครับในพื้นที่คุ้มครอง ให้คนเหล่านี้เนี่ยจัดการในพื้นที่คุ้มครองได้แต่กฎหมายไทยเมื่อไปผูกพันแล้วก็ไม่ได้แก้กฎหมาย นะครับมีเงื่อนไขมากมายที่ทำให้เขานี่เดือดร้อนแล้วก็ถูกกระทำต่างๆนานาผมคิดว่า โดยส่วนตัวแล้วผิดหวังนะครับกับมติของเสียงส่วนใหญ่ของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งไม่มีความรู้ในเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้ในกระแสของโลกที่พูดถึงการจัดการทรัพยากรธรรมชาติโดยการมีส่วนร่วมแบบพหุภาคีนะครับกฎหมายเรายังมีลักษณะเป็นการผูกขาดนะครับโดยหน่วยงานรัฐมากกว่านะครับอันนี้ก็อยากให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยเผยแพร่ข่าวสารนี้นะครับเพื่อจะให้ทางรัฐบาลได้กระเทือนทบทวนในเรื่องนี้ด้วยขอบคุณมากครับ ผมสุพินิจ เกตมณีเป็น รองประธานกรรมาธิการคนที่หนึ่งในคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ แล้วก็เป็นสัดส่วนภาคประชาชนนะครับจากสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย สิ่งที่ผมผิดหวังจากสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ ก็คือว่าสสหลายท่านเนี่ยจะพูดถึงการบังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่ แต่ไม่มีสักคนที่พูดถึงจริยธรรมของกฎหมาย นะครับเรามีปัญหาตั้งแต่พระราชบัญญัติป่าไม้ 2484 พระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ 2504 พระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ 2507 ใครที่เรียนกฎหมายก็จะรู้ว่าการบัญญัติกฎหมายที่ดีนั้นต้องคำนึงถึง ศีลธรรมอันดีจารีตประเพณีของสังคมมันอยู่ในมาตรา 70 ของรัฐธรรมนูญเรานี้เอง นะครับแต่ว่ากฎหมายเหล่านี้ไม่มีคำว่าชุมชนอยู่เลย นะครับในเวลานั้น จนกระทั่งมาถึง 2562 ใส่คำว่าชุมชนเข้าไปเสมือนหนึ่งว่า ชุมชนเพิ่งเข้าไปอยู่ในป่าเหล่านั้น ซึ่งในแท้ที่จริงแล้วหลายท่านก็ทราบว่า มีชุมชนจำนวนมากนะครับอยู่มาเป็นหลายร้อยปี ยกตัวอย่างเช่นที่เป็นกรณีดังก็คือนะครับป่าแก่งกระจานที่มีชุมชนอยู่กันมาเก่าแก่หลายร้อยปีจนเรานับเวลาไม่ได้ นะครับปู่คออี้ที่เสียชีวิตเมื่ออายุ 106 ปี นะครับก็เป็นคนที่เกิดใน ใจแผ่นดินนะครับ แล้วก็ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานประกาศใช้เมื่อปี 2524 แต่บังคับเอาข่มขืนเอาคนเหล่านี้อพยพลงมาอยู่ที่บ้านบางกลอยนะครับชีวิตปัจจุบันนี้เดือดร้อนมากนะครับนี่คือผลของกฎหมายที่ผิดจริยธรรมประการที่หนึ่ง จริยธรรมประการที่สองก็คือว่าโดยหลักสากลแล้วกฎหมายเมื่อประกาศณวันนั้นจะต้องใช้บังคับไปข้างหน้า แต่เราเอากฎหมายนี้มาใช้กับคนที่อยู่มาก่อนกฎหมาย มาตลอดเวลานะครับเป็นเวลาหลายสิบปี เป็นเรื่องที่เราถึงพยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้พี่น้องเราได้อยู่นะครับอย่างสงบสุขตามนัยยะของมาตรา 70 ของรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งก็ถูกสสส่วนใหญ่นะครับได้ล้มไปแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นที่ผมแปลกใจมากก็คือว่าสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ไม่ได้สนใจกฎหมายระหว่างประเทศ ที่ประเทศไทยได้ไปลงนามนะครับผูกพันเป็นภาคีอนุสัญญาว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพเมื่อปี 2547 ในอนุสัญญาฉบับนี้มีมาตรา 8 วงเล็บ J มาตรา 10 วงเล็บ C ที่ส่งเสริมการใช้ภูมิปัญญาชนเผ่าพื้นเมืองและภูมิปัญญา ชุมชนท้องถิ่น ในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติต้องเน้นนะครับในพื้นที่คุ้มครอง ให้คนเหล่านี้เนี่ยจัดการในพื้นที่คุ้มครองได้แต่กฎหมายไทยเมื่อไปผูกพันแล้วก็ไม่ได้แก้กฎหมาย นะครับมีเงื่อนไขมากมายที่ทำให้เขานี่เดือดร้อนแล้วก็ถูกกระทำต่างๆนานาผมคิดว่า โดยส่วนตัวแล้วผิดหวังนะครับกับมติของเสียงส่วนใหญ่ของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งไม่มีความรู้ในเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้ในกระแสของโลกที่พูดถึงการจัดการทรัพยากรธรรมชาติโดยการมีส่วนร่วมแบบพหุภาคีนะครับกฎหมายเรายังมีลักษณะเป็นการผูกขาดนะครับโดยหน่วยงานรัฐมากกว่านะครับอันนี้ก็อยากให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยเผยแพร่ข่าวสารนี้นะครับเพื่อจะให้ทางรัฐบาลได้กระเทือนทบทวนในเรื่องนี้ด้วยขอบคุณมากครับ